สวัสดีครับร้านนวนจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้พาดูชุดเครื่องเสียง d-max เก่า1คันนะครับ คันนี้จะเป็นงานแก้นะครับก็แก้แบบว่าเต็มระบบเลยก็คือ แก้ชุดสายไฟนะครับวางระบบใหม่แล้วก็เปลี่ยนตู้เปลี่ยน sound ใหม่นะฮะ
หลวงพ่อปลดหนี้พระยาชมพูพ่อผู้นาคา เจ้าแสนคำฟ้าใจมีน้ำตาลูกจึงมาอ้อน แฟนลูกที่ขอวันนี้ต้องจบเขามีรักซ้อนนี่ช้ำมาทวงมากล่อมหัวใจร้อนร้อนจุ่มก้อนน้ำตา อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพรหนี้สินเงินทองเดือดร้อนยังมีแรงผ่อนยังมีเว ลา แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันร้อนที่ว่าหลวงพ่อปลดหนี้เมตตาได้โปรดนำพาหัวใจลูกที กอดรักไม่ได้ก็ขอกอดใจไม่ให้เซโซ พลังวายโยเป่าใจเข้มแข็งมีแรงใช้ นี่รักนี่ช้ำจบแล้วยังเจ็บไม่จางสักที สาธุหลวงพ่อปลดหนี้ขอบารมี ปลดหนี้นา ตา
ก็มาเริ่มจากชุด สายกาวนะครับอันนี้ก็เบิ่มสายกาวคู่เลยนะ แล้วก็ มีทำแท่นฟิวนะครับฟิวเนี่ยเขามีมาอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่มีแท่น แล้วก็ฟิวขับเบสเขาไม่มีนะผมก็ใส่เป็น ฟิวขับเบสเพิ่มไปนะก็สายเนี่ยของเดิมก็มีดีอยู่บ้างแล้วนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดแต่ว่าวางระบบใหม่นะฮะ ใช้ของเดิมบ้างนะ ส่วนด้านในนะครับแผงประตูเนี่ย ของเดิมเนี่ยเขาไม่ได้เจาะเหล็กมาเนาะตูดลำโพงอ่ะมันติดเหล็กด้านในนึกภาพออกไหมครับเราใส่ลำโพงเข้าไปแล้วไม่ได้เจาะเหล็กด้านในเนี่ยตูดลำโพงเนี่ยมันติด ทีนี้ลำโพงมันก็หนุนขึ้นมาแล้วมันก็รั่วตามขอบอะไรเงี้ย เสียงเคาะเสียงร้องมันไม่ค่อยดีก็ผมก็แก้ไขให้ใหม่ นะก็ อันนี้คือผมแก้ให้ครบเลยเพราะว่ามันต้องเดินสายแยก2ดอกนะฮะ2ดอกก็คือว่าเดิมเขาเดินมาแค่เส้นเดียวแล้วจ้ำรวมกันอย่างนี้น่าจะทำมาหลายหลายร้านแล้วก็ไม่ได้แยกสายกันนะอันนี้คือผมจับแยกให้หมดเลย ก็เพราะว่าแอมก็1ตัวก็ขับที่ตัวนี้เลย แยกจูนแยกช่อง8นิ้วกับ6นิ้วก็จะจูนแยกช่องได้เลยทำงานอิสระเพราะว่าแอมไม่เครียด แล้วก็ อันนี้คิ้วผมมาทำเพิ่มเพราะว่าลำโพงมันจมเข้าไปได้แล้วใช่ไหมเดิมมันจะปูดๆเรียบๆแบบดอกมันขึ้นมาเสมอนี่เลยแล้วก็เลยใส่คิ้วเพิ่มให้มันจะได้ดูแบบ สวยงามแผงมันทรงสวยมากทรงมันก็จะได้อยู่นะ ยังไม่ผุมาก ยังไม่ผุมากก็ยังดูดีอยู่ก็เลยตกแต่งอันนี้ให้มันสวยๆแล้วก็ติดไฟเพิ่มให้นะอันนี้ก็แถมไป ส่วนเครื่องเล่นกับปีเนี่ยลูกค้ามีมาอยู่แล้วนะก็ ปีมีอยู่แล้วแล้วก็ส่วนพวกสวิตช์ไฟต่างๆเนี่ยเราทำชุด delay เพิ่มนะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะต้องใส่ delay เพิ่มอยู่แล้วเวลาใส่สวิตช์อย่างเงี้ย จอเนี่ยมันปิดเปิดไปได้เหมือนจอสมัยก่อนอยู่แล้วเนาะก็มันไม่มีรีโมทเอาก็ใช้สวิตช์ปิดเปิด สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยจะต้องมาใส่ delay เพิ่มนะไม่งั้นสวิตช์จะเสียเร็วนะสวิตช์จะร้อนแล้วก็ไฟจะจ่ายให้ power amp ไม่เต็ม ให้พวกปีพวกอะไรเงี้ยไม่เต็มเพราะว่าเหตุผลก็คือว่า พวก power amp เนี่ย power amp 3ตัวแล้วก็มันมีพัดลมอีก3ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับมันก็จะกินกระแสไฟเยอะทำให้ไฟเนี่ยวิ่งไปที่ power amp ไม่เต็มที่นะฮะ ก็ควรจะใส่ delay อันนี้คือผมทำให้ครบแล้วก็ส่วนสวิตช์ไฟประดับเนี่ย อันนี้มันไฟเยอะไฟมาเยอะก็ต้องมี delay อยู่ดีไม่งั้นสวิตช์เนี่ยจะร้อนแล้วก็เสียเร็วแบบนี้ไม่ร้อนเมื่อก่อนผมไม่ได้ต่อหลอดไฟนะครับสวิตช์เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าที่ร้านผมนะ ปิดเปิดก็จริงแต่ไฟจะไม่ติดเหตุผลก็คือว่าเมื่อก่อนมันยังไม่มีหลอดสวิตช์แบบนี้ที่เป็นหลอด LED แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นหลอด LED แล้วมันก็ไม่ร้อนเปิดยาวๆได้เมื่อก่อน สวิตช์แบบนี้ มันเป็นหลอดไส้ผมก็เลยไม่ต่อให้มันติดแต่ทำงานได้นะแต่หลอดตรงนี้จะไม่ติด มันร้อนว่าใช้ไปมันร้อนเองโดยที่ยังไม่ได้รู้เลยว่าหน้า contact ของตัวสวิตช์มันร้อนเองหรือว่าเป็นที่ร้อนที่หลอดไฟส่วนรถคันนี้ของเดิมเขาทำตู้เป็นตู้ bandpass นะตู้พื้นนะมาแล้วแล้วก็แผงหลังมีมาแล้วนะครับเป็นว่าลูกค้าติว่ามันสูงดูตามรูปนะมันสูงใหญ่บังกระจกหลังมองไม่เห็น ส่วนตู้เนี่ย ตู้เขาไม่ได้สูงมากตู้เขาไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่า ผมมองว่าd-max เก่านะครับ d-max เก่าถ้าจะเน้นพลังเสียงยังไงตู้ต้องสูงใหญ่โตนั่งลำบากนะครับแรงดังนั่งลำบากสไตล์ผมนะครับถ้าจะให้มันจบทีเดียวนะ อันนี้เป็นดอก12นะครับแต่ว่าเดิมเนี่ย ตู้เขาสูงอยู่13นิ้วซึ่งผมถือว่าดอก12เนี่ยไม่สูงนั่งได้ปกติส่วนแรงเรื่องเสียงเราไม่พูดถึงนะฮะ เราก็จะมองว่าอันนี้ลูกค้ามาให้แก้เรื่องแผงแล้วก็อยากให้ตู้มันเตี้ยลงอีกนะฮะโดยที่เป็นดอก12นิ้วนะฮะเพราะว่าคือต้องใช้งานแล้วนะต้องใช้งานคือต้องมีคนในครอบครัวนั่งแล้วเดิมก็แบบว่า สูงใหญ่ก็ไม่เป็นไร อันนี้มันเตี้ยลงได้แค่ รวมแผ่นใสนะครับ ถ้าแผ่นใสเนี่ยผมร้านผมเนี่ยคือว่าที่ผมไม่ได้ใส่ลายปิดรูน็อตหรือว่ามีหัวหมุดเนี่ยก็คือว่าผมใช้วิธีคือว่า ตู้เนี่ย1ชั้นอยู่อย่างนี้นะครับ1ชั้น16มิลแผ่นใสอีก12มิลก็จะ turn มาเป็น2ชั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะ turn ปิดหัวน็อตเท่ๆแบบคนอื่นเขาหรือไม่ใส่หัวหมุดเนี่ย ผมจะ turn ไม้ขึ้นไปอีกชั้นก็กลายเป็นว่าฝาบนเนี่ย จะสูงประมาณ ไม้3แผ่นนะซ้อนกัน เนี่ยเพื่อให้มันไม่เห็นหัวน็อตอย่างเงี้ยนะฮะหรือหัวหมุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็กลายเป็นว่าตู้เนี่ยสูงไปโดยใช้เหตุนะฮะ เอาความสูงนั้นมาใส่เบาะวางดีกว่านะส่วนว่ามันดูเชยดูอะไรก็อันนั้นแล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ว่าเหตุผลของผมถ้าลูกค้ารับได้ว่ามันจะสูงขึ้นไม่ซีเรียสให้ปิดลายหัวน็อตอย่างเงี้ย ทำได้นะครับไม่ได้ทำไม่ได้ทำได้แต่ว่า ของผมเนี่ยคือว่าผมใช้ส่วนใหญ่เขาจะทำกระดูกรองกันไงแล้วผมไม่ได้ทำกระดูกผมจะใช้เป็นผืนเดียวกันหมดเลย เวลายึดลงไปเนี่ยมันจะยึดลง แนวไม้อย่างนี้นะฮะ มันก็จะทำให้ ไม้ไม่ฉีก นะไม้ไม่ฉีกปกติเขาจะเอากระดูกไปรองมันก็จะฉีกเพราะว่ากว้างมันจะกว้างแต่อันนี้มันคือเป็นตู้ทั้งผืนเลยนะ ส่วนไอ้อันนี้ตู้จะสูงอยู่จากพื้นนะครับ จากพื้นเนี่ย มาถึงตรงตู้จริงนะตรงตู้จริงเนี่ยที่ตรงนี้มันจะเป็น ฉากกันตก เป็นแนวกันตก กันเบาะตกอ่ะก็คืออันนี้มีเบาะให้ด้วยลูกค้าให้ใส่เบาะด้วยก็คืออันนี้เป็นฉากกันตกแต่ถ้าตู้เปล่าๆเนี่ยตู้จะสูงอยู่ประมาณ12นิ้วครึ่ง ครับมีแผ่นใสนะแต่ถ้าไม่มีแผ่นใสก็จะเตี้ยลงอีก12มิลอันนั้นคือความสูงของตู้จริงนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ยตู้รุ่นนี้มันสูงเท่าไหร่ ไม่มีตลับเมตรวัดก็เอาดูข้างๆนี้ได้ครับ นี่ครับ ยื่น และสูงประมาณนี้ สูงเท่าดอก10นิ้วอ่ะง่ายๆครับสูงเท่าดอก10นิ้ว ความแรงแรงไหมไม่แรงนะครับไม่แรงแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่ได้เปิดดังมากเน้นฟังดี เน้นฟังดีแล้วของเดิมมันเป็นตู้ band pass เนี่ยครับในขนาดที่ตู้เท่าๆกันเนี้ย ตู้ band pass มันจะออกแข็งกว่านะ ส่วนอันนี้ผมทำเป็นตู้ slot pot ก็คือว่าทรงนะเหมือนเดิมเลยของเดิมเขาก็เป็นตู้คว่ำแบบนี้แหละแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นตู้เปิดก็คือตู้สล็อตลมจะออกนี้ได้ นี่ครับเอามือจกไปก็ถึงหน้าดอกเลย ลมจะออกทางนี้แล้วก็ออกทางนี้นะฮะมันก็จะเสียงมันก็จะเหมือนตู้เปิดแต่ไม่คลางนะครับ ถ้าใครที่ชอบนุ่มลึกคลางเนี่ยก็บอกได้แต่ครั้นี้ผมไม่ได้ทำให้มันคลาง จะทำให้มันดังเบสกระชับสั้นๆนะแต่นุ่ม ฟังเพลงเร็วพอได้นะครับแต่ว่าไม่ได้แบบหนักๆแรงไม่ได้เพราะด้วยขนาดของตู้เนี่ยตู้มันเล็กตู้เล็กอะยังไงมันก็แรงเท่าตู้ใหญ่ไม่ได้นะครับหลักการง่ายๆครับตู้ใหญ่คือความใหญ่ของตู้เป็นตัว บูสต์ความดังขึ้นนะครับ ตู้เล็กดังกว่าตู้ใหญ่ เป็นไปไม่ได้ครับถ้าเท่าที่ผมทำอยู่นะ เป็นไปไม่ได้ครับถ้าวัตต์เท่ากันดอกสเปคเดียวกันนะ ฮะ ฉะนั้นอันเนี้ยถ้าใครที่ชื่นชอบคือมีของอยู่แล้วแต่อยากทำในรถรุ่นนี้นะครับผมย้ำว่ารุ่นนี้แล้ว เดิมมันเป็นตู้สูงใหญ่แต่ว่า เครื่องเสียงก็อยากให้มีพอฟังบ้างไม่ได้หนักแน่นโหดร้ายเหมือนสมัยก่อนแล้วก็มาแก้เป็นแบบนี้ได้นะครับอันนี้เรียกตู้ slot pot นะตู้เปิด slot pot ส่วนรถรุ่นอื่นทำได้ไหมที่เป็นตู้ทรงนี้ทำได้นะแต่สำหรับผมมองว่าตู้รุ่นรถรุ่นนี้ทำตู้ทรงนี้เสียงดีสุดรุ่นอื่นไม่ดีนะไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะผมก็ไล่มาหลายรอบแล้วลูกค้าก็อยากให้ทำหลายครั้งแล้ว ก็คือว่าอยากให้ตู้ เล็กเตี้ยแบบนี้แล้วก็เสียงแบบเนี้ยคือไม่ถึงก็เหมือนตู้เปิดจริงๆและก็ไม่ต้องให้มันเหมือนตู้ bandpass มาก ก็คือนุ่มๆได้แต่ไม่ต้องกระด้างมากแล้วก็ไม่ได้อัดแรงมากขับรถฟังได้ดี ฟังเพลงช้าเพลงเร็วได้นิดหน่อยประมาณนี้ ในรถรุ่นนี้ดีนะครับแต่รถรุ่นอื่นไม่ดีผมก็ลองดูแล้วไม่ค่อย work นะครับ ก็ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะก็ทำได้นะครับทำได้แต่ว่าความยื่นเนี่ย ไอ้รุ่นนี้จะยื่นน้อยที่สุดนะครับนี่เพราะว่าพื้นหลังมันตีพื้นล่างเนี่ยมันตีเรียบไปอย่างนี้ ส่วนรุ่นอื่นนะมันจะเป็นหยักนี้นะภาพนะครับฟืดฟืดหยักนี้ ตู้มันจะยื่นแน่นอนตู้มันยื่นถ้าตู้ฟาดส่วนใหญ่ผมเลยให้ทำตู้ฟาดไปเลย เพราะว่าหนึ่งได้พลังแล้วก็ ความยื่นเท่ากัน ยื่นมาเท่ากันความสูงเนี่ยพอกันด้วยกับตู้สล็อตกับตู้ฟาดนะครับความสูงก็พอกันนะครับ ความสูงก็พอถ้าเป็นรถรุ่นหนึ่งผมก็เลยให้ทำตู้ฟาดดีกว่าตู้ฟาดมันก็จะมีหลายสูตรที่แบบเสียงนุ่มก็มีเสียงแข็งก็มีเสียงแรงก็มี นะ ส่วนนี้ก็จะเป็น power amp เดิมของเขาเลย3ตัวนะครับของเดิมเขาเลยก็ตอนแรกก็จะอยู่ใต้เบาะนี่นะ นี่มีแผงเบ้อเร่อเทอเลยนะครับสูงเกือบเท่าหลังคาแต่ใส่แอมป์ได้2ตัว <laughs> งงเหมือนกัน คนออกแบบก็อันนี้ก็คือทำแผงเตี้ยเลยนะครับ สูงขึ้นมาจากลายเส้นเนี่ยเส้นเดียวเนี่ยมองไปโล่งๆตาเลยนะครับแล้วก็เดิมก็เป็น6นิ้วอยู่ ก็เอาไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนี้จะไม่ได้ใส่แผ่นอะคริลิกคลุมก็คือเป็นให้เห็น power amp เลยระบายความร้อนแล้วก็มีพัดลม ระบายความร้อนด้านหลังเลยเป่าไส้แอมป์เนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับก็เวลามันร้อนจากตัวมันก็จะออกจากทางนี้แล้วก็มีพัดลมเป่าข้างหลังด้วย พัดลมเป่าข้างหลังมีประโยชน์ไหมสำหรับผมมามองว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกแต่ว่า ถ้าเทียบกับมีกับไม่ดีก็เอาใหม่ใส่ไว้ดีกว่านะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าเหตุผลว่าทำไมมันไม่มีประโยชน์นะที่ผมพูดเนี่ยคือผมก็ทำนะไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะ คือมันเป่าเพราะว่าแอมก็จริงแล้วมันเอาลมเย็นที่ไหนไปเป่ามัน พัดลมที่เจาะรูอยู่อย่างนี้นะเป่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือเอาลมเย็นจากภายนอกเข้าไปแล้วก็ไปโดน power amp อย่างนี้ใช่ไหม แต่ข้างหลังเนี่ยก็มองว่าเหมือนมี power amp พวกแพงๆอ่ะ เขาจะมีพัดลมอยู่ใต้ฝาแอมก็ทำประมาณนั้นดีกว่าไม่มีแต่รถชุดนี้4 channel ขับลำโพง4ดอก อันนู้น4 channel ขับลำโพง4ดอกคือมันทำงานแบบอิสระไม่เครียดไม่ตัดหรอกมันร้อนก็ไม่ตัดหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ทำ ประเภทแบบว่า1ตัวขับหลายๆดอกอย่างนั้นนะมันก็จะร้อนแน่นอนแล้วก็อาจจะตัดแต่เนี้ยมันจะร้อนแต่มันก็ทำงานปกตินะฮะ ก็เลยว่า ไม่จำเป็นต้องมีพัดลมด้านหน้านะเพราะว่าเขาลูกค้าให้วางต้องการให้วาง power amp 3ตัวทางนี้ไอ้ตัวนี้มันใหญ่นะครับแต่ว่าผมทำช่องให้มันดูเหมือนมันเท่ากันเนี่ยมันใหญ่นะ ซึ่งมันจะใส่พัดลมข้างหน้าไม่ได้ถ้าใส่3ตัวนะผมก็เลยว่าเอาพัดลมไว้ข้างหลังแล้วกัน ส่วนด้านข้างแคบ ไม่มีลำโพงนะครับแล้วก็เดิมเขาปล่อยโบมา ผมก็ตัดไม้อุดให้มันจำเป็นนะครับไม่งั้นลมเนี่ยมันจะสวนเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็มาเดมข้างๆเพิ่มนี่ครับ เดมข้างๆเพิ่มก็คือแน่นแข็งแรงเลย
ไอเดียรีมิก ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลมกลิ่นดอกสีแดงน่าชื่นชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า สบาตาคมไว้พุ่มยา เริ่มโตเป็นสาวเป้าไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสัวโซสวยเกินไป ให้เขาลงให้เขาลงเสร็จแล้วก็ส่งมือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเพราะเขาชื่นเพราะเขาชมที่อยากให้ลงงมงายที่เขาเล่นว่า คือคารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ไอเดียรีมิก ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลมกลิ่นดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า
ตู้รุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งนะหลังคามันก็ไม่ลั่นด้วย <laughs> แต่ถ้าเพราะมันไม่ได้แรงเท่าตู้ฟาดไงครับตู้ฟาดคือมันแรงอยู่แล้วแต่อันนั้นมันจะลั่นไปทั้งคันแหละหลังคาลั่นหมดแต่ ถ้าโจทย์ลูกค้าคือต้องการนั่งอ่ะยังไงก็ ต้องมาจบที่ตู้ทรงนี้มันจะเตี้ยและเล็กสุดในรถ d-max เก่านะครับผมย้ำต่อส่วนรุ่นอื่นไม่ได้ครับ ก็สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะติดตั้งใหม่งานแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็ ติดต่อทักแชทที่เพจร้านนะครับสะดวกที่สุดนะครับทิ้งข้อความมาไว้แล้วก็เดี๋ยวว่างผมจะเข้าไปตอบนะครับ หรือต้องการคำตอบที่รวดเร็วก็เน้นโทรนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 ช่องทางการติดตามก็จะมีทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ